สวัสดีครับผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้นะครับจะพูดถึงวิตามิน D3 จาก VitaFit ที่หาซื้อได้ที่ fitway.com ครับ ช่วงนี้นะครับหน้าฝนแล้วก็มี lockdown อีกต่างหาก แล้วมันเกี่ยวกับวิตามินดีอย่างไรครับ คือช่วงเวลาปกตินะครับ คนเราจะได้รับวิตามินดีเข้ามาประมาณ 90%มาจากแสงแดดนะครับ คือตอนนี้เราเจอแสงแดดผิวหนังของเราก็จะสังเคราะห์วิตามินดีขึ้นมาได้นะครับ อีกประมาณ 10%มาจากอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับ ซึ่งจะเป็นอาหารที่ พูดง่ายๆนะครับค่อนข้างแพงอย่างเช่นพวกปลาแซลมอนนะครับ ทีนี้คนไทยในช่วงเวลาปกติมักจะขาดวิตามินดีนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าประเทศไทยมันร้อนจริงๆนะครับ ช่วงเวลากลางวันถ้าอยู่ในกรุงเทพก็จะอยู่ในออฟฟิศนะครับ ช่วงเวลาอื่นๆก็หลบแดดอยู่นั่นแหละกลัวจะเป็นมะเร็งหรือว่าแค่แบบร้อนมากๆนะครับ ทีนี้เราเข้าหน้าฝน แสงแดดน้อยลง มี lockdown อีกต่างหากเราไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะครับทำให้โอกาสที่เราขาดวิตามินดีสูงมากครับ ตัววิตามินดีของ VitaFit นะครับก็เป็นวิตามิน D3 นะครับซึ่งวิตามิน D3 ถ้าเรากินเข้าไปจะมีอัตราการดูดซึมที่ดีกว่าวิตามิน D2 ซึ่งมาจากพืชต่างๆ วิตามิน D3 ตัวนี้นะครับมันจะมี 125 ไมโครกรัมหรือว่า 5,000 IU นะครับต่อ 1 แคปซูลนะครับซึ่งถือว่าพอแน่นอนนะครับก็คือกิน 1 เม็ดเนี่ยจบ หลายหลายคนนะครับอาจจะดูขนาดของเม็ดนะครับแล้วก็แบบโอ้โหนี่มันเล็กนิดเดียวนะครับ ก็แค่นี้พอครับ กินพร้อมข้าวเช้านะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะกินพร้อมข้าวหรือพร้อมอาหารนะครับ เพราะว่าวิตามินต่างๆ ที่ละลายในไขมันอย่างเช่นวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K นะครับต้องกินพร้อมอาหารเพื่อที่จะช่วยเพิ่มอัตราการดูดซึมครับ วิตามินดีนะครับมีประโยชน์เยอะแยะมากมายในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมเรื่องของความแข็งแรงของกระดูกเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของความจำเรื่องของสมองเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับมีหน้าที่เยอะแยะมากมายในร่างกายนะครับ ซึ่งผมมองว่าตัวนี้แหละ น่าจะเป็นตัวที่คนหลายหลายคนขาดกันช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งผมก็เลยอยากจะแนะนำตัววิตามิน D3 จาก VitaFit นะครับที่หาซื้อได้ที่ fitway.com ครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดเปิด notifications แล้วก็เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ